อ่ะเลือกเลยให้เลือก
ไข่ตุ๋นมันง่ายกว่าใช่ไหมฮะ
น้องนุนิวเลือกเมนูอะไร
ได้
ไข่ตุ๋นก็ได้ครับ
ครับ ไข่ตุ๋นญี่ปุ่นสไตล์ไทยน้องซีจะต้องเป็นปลาเก๋าราดซอสมะขาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว สู้นะสองท่าน
เอาหลายๆตัวแล้วจะแบ่งทุกคนกินเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมีแจกเป็นเซตปิ่นโตปิ่นใจให้กับผู้โชคดีสอง ดูลีลาการตอบดูลีลาการตอบซะก่อนคุณ
ตอกไข่แบบ
ก็
เอาเปลือกใส่นี่ได้เลย
น้องซีบอกว่าขอลองตอกไข่แบบมือเดียวค่ะ อุ้ยอุ้ย
เปลือกมันลงไปด้วยไหมอ่ะ
เออ
เปลือกลงมานิดหนึ่ง
แตกแตก เปลือกลงไปด้วยอ่ะ
เปลือกลงไปด้วย
มีเปลือกลงมานิดหนึ่ง
ปกติผมไม่ได้ตอกเลย
อ่ะใช่ ค่ะ
ท่านขาไข่แตกเลยค่ะ
อันนี้
แค่ไข่แดง
เอาแต่ไข่แดงแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เอา
ได้ไหมเอ่ย
นี่กรองเอาเฉพาะไข่แดงนะ
ใช่เอาแต่ไข่แดงอ่ะตอกค่ะแล้วเสร็จแล้วใช่บีบค่ะเอาไข่แดง
ก็
กำลังใจเพียบเลยอ่ะ
อ่ะถูกค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ เอาเทไข่ค่ะใช่
หัวใจ
ว้าว
ใช่
หน่อย
เทไปเทมาเลยค่ะเพื่อให้เอาจากไข่แดงไว้
อุ้ยแค่แยกไก่ก็เก่งแล้วว่ะแยกไข่ก็เก่งแล้วว่ะ
อ่ะ
ถ้าเก่งก็ชี้ให้เขาหน่อยสิคะ
ไข่แตกแล้วทุกคนได้แล้วครับน่าจะได้แล้วแหละ
โอเค หลังจากนั้น
ใส่ไปเลย
นี่คือไม่เคยทำกับข้าวจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวตีนี้ได้เลยค่ะอ่ะ
ไข่ เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ
เฮ้ย ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นจังมันเป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ
รูปหัวใจจริง
มันแตกแล้วมันเป็นรูปหัวใจอ่ะ
ทีมงานถ่ายรูปมันเป็นแตกเป็นรูปหัวใจอ่ะ
มันอะไรอ่ะ ไม่รู้หัวใจเลย
ให้ทุกคนให้ทุกคน
ไข่เป็นรูปหัวใจจริงๆด้วยนะคะ
รูปหัวใจด้วยอ่ะ
ใจของเธอและใจของฉันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวโอ้โห
ใจของเธอและใจของฉัน
เดี๋ยวให้น้องนุนิวนะคะ
หัวใจ
ลองนิดนึง ส่งใจให้กันด้วยได้ไหมคะเด้ ไข่เป็นรูปหัวใจแล้วก็ต้องขอส่งใจให้กันนิดนึง
ที่พาเธอ
โอเค หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราตีไข่ ตีไข่
วันมอเหรอ เอาอีกครับขอแบบว่าหัวใจคนละข้างแล้วหลอมรวมเป็นใจเดียวกันให้กับแฟนคลับอีกรอบได้ไหมคะ หัวใจแบบนี้ค่ะทั้งสองท่านนี่ อุ้ย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ
พอดีเลยเมนูนี้หวานอ่ะ
เอานี้ด้วย
ฟินบอกเลย ฟินยิ่งกว่าในซีรีส์อีกนะคะ โอเคค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวให้น้องนุนิวนะคะ
โอเค หลังจากนั้นตีเลยค่ะตีให้ไข่แตกใช่ตีเลยตีไข่
ตีไข่เลยค่ะ ท่าทางเขาก็ได้อยู่นะ อุ้ยแสดงว่าตีไข่บ่อย
ตีไข่โอ้ย ตีไข่ได้แต่ว่าผ่าไข่เค็มไม่เป็น ลงง่าย
โอเคแล้วก็เดี๋ยวใส่
ค่ะแฟนคลับเขาบอกพี่นิวแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ตัวกะทิลงไปค่ะเทเลย
ต่อไป
ไปหมดเลยค่ะ
นะคะ
นี่
อันนี้กลิ่นหอมมาก
ใช่ค่ะอ่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะผสมให้เข้ากันเลย
อ่า
อุ้ยเขาจับมือกันคนนะเธอ ต้องบอกว่าน้องซีของเรานี่คือ ท่าทางเขาแบบเก่งนะดูแบบชำนาญด้วย
จริงๆถ้าไม่แบบ มาเป็นนักแสดงก็คือเป็นเชฟแล้วเลยค่ะ
มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเชฟกันบ้างไหมคะ
จริงๆโชคดีที่แบบคนจีนเป็นดารานะคะไม่งั้นก็คือนักตกงานไปเลย
เมื่อก่อนผมเคยทำครับ
ก่อนเมื่อก่อนเคยเป็น
แต่ว่า ไม่ได้ทำนานแล้วเราก็จะทำไม่เป็นแล้วครับ
อันนี้
แต่ก่อนทำอาหารแบบไหนคะสไตล์ไหน
ปกติก็แค่ช่วยคุณแม่นะครับแต่ว่าแค่แบบว่าอยากทำเอง
อ๋อ อยากทำเอง
เอาไม่ทำ
แค่นี้ได้ค่ะพอนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวกรองค่ะ
โอเคค่ะ
เท
ขั้นตอนต่อไปคือการกรองนะคะ
ใช่การกรองกรองเลยค่ะ
ตรงนี้เรากรองเพื่ออะไรคะเชฟ
กรองเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีตัวเมือกไข่ค่ะในไข่ตุ๋นของเราอะค่ะจะได้เป็นเนื้อเนียนๆนะคะ
ไข่ตุ๋นนี้ใส่ใจสองดวงเข้าไปด้วยนะจ๊ะ
คืออันนี้มีไข่ไก่แล้วมีใจสองดวงตรงนี้เข้าไปด้วยอร่อยกว่าเดิมอีก
ว้าว ตรงนี้เป็นการเข้าสู่ขั้นตอนของการกรองแล้วนะคะ
โอเค ได้โอเคนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราเอาตัวเนื้อปูค่ะ เนื้อปูใส่ลงในถ้วยเลย
ต่อไปให้น้องนุนิวนะคะ
ใช่ค่ะใส่ได้เลยใส่อันไหนก็ได้ค่ะ
ตักเนื้อปูลงไปในถ้วยเลยค่ะ
ขอไหน
แอบชิม
ครับชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะเพื่อน
อุ้ยเขาจะชิมตรงนี้เลยคุณ พี่ปีเหมือนจะหิวนะคะ น้องปีทานหน่อยละลูก
ติดติด
อุ้ย
ติด
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
ติด ติด ติดนะครับทุกคน
คนยากมากเลย
มันกินไม่ได้อ่ะ
ขอป้อนอีกครั้งแล้วก็มองกล้องหลักให้หน่อยได้ไหมคะ แบบป้อนกันแล้วก็มองกล้องหลักให้หน่อย เป็นไงบ้างคะ เนื้อปูของเราแน่นเนาะ
แน่นเลยครับ
ขอมองกล้องแฟนคลับอีกช็อตหนึ่ง เอาแบบช็อตไหนเอ่ย
ครับ
โอเค โอเคค่ะอันนี้เป็นเนื้อปู โอเคแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปกันต่อแล้วนะ อันนี้เปิดโอกาสด้วยนะคะเดี๋ยวต้องกระชับเวลามากขึ้น
เหมือน ปู
ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยจ้ะน้องนุ่นนิวจ๋า
โอเค ค่ะเทได้เลยค่ะ
ตักเนื้อปูนะคะลงในกล่องทั้งสองภาชนะเลยค่ะ
ใช่ตักเนื้อปูใส่เลยค่ะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเทตัว ไข่ที่เราผสมแล้วค่ะใส่พิมพ์ได้เลย
ใส่
ใส่อีกเอาเน้นเน้น
อยากใส่อีก
ใส่ให้หมดเลย
เน้นปูเยอะๆนะคะ
ชอบเนื้อปูเยอะก็สามารถใส่เยอะได้
โอเคค่ะใส่หมดแล้วซึ่งจะมีสองท่านผู้โชคดีอย่างที่พี่บิวบอกว่าที่จะได้รับปิ่นโตปิ่นใจฝีมือจากสองหนุ่มของเรานะคะ
ปิดโตปิดใจ
แบ่งให้เท่ากันครับแบ่งให้เท่ากัน
คอนเซปต์งานของเราปิ่นโตปิ่นใจค่ะแจกให้ไปเลย นี่
แล้วก็เทตัวนี้ใส่ได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ใส่บนถาดนั้นเลยค่ะ
ก็ใช้ตัวไข่กับตัว เครื่องที่เราผสมไว้นะคะ
ค่ะเทให้เกือบถึงขอบเลยค่ะสังเกตดูว่าตัวเนี้ยไข่มันจะเนียนมันจะไม่มีแบบริมๆใช่ไหมคะแล้วก็เทตัวนี้ใส่ได้เลย
ก็มีฟองด้วย
ใช่ค่ะ
เททั้งสองภาชนะนะคะ
ได้
น่ารักมากเลยแบบนี้ทั้งหลาย
ใช่ค่ะโอเค เก็บได้เลยค่ะ
ทำอาหารไปแล้ว ไข่ตุ๋น
อันนี้คือถือว่าเรียบร้อยหรือยังคะเชฟ
เรียบร้อยช้อน นิดเดียว นี่ไว้
อันนี้ใส่เลย
ใส่ประมาณ1 ช้อน
ใส่นิดเดียว
หรือว่าต้องรอร้อนก่อน
ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่ได้เลยนะจ๊ะโอเคสำหรับน้ำมันของเราเป็นน้ำมันรำข้าวจาก My Choice นะคะ จัดจำหน่ายในเซ็นทรัลฟู้ดมอลล์ค่ะ
ใช่ค่ะ
มัน
โอเค
ได้ไหมคะเชฟ
พอแล้วค่ะใช่
โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ
ใส่น้ำตาล
ใช่ใส่น้ำตาลลงไป
หมดเลย
หมดเลย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะฝั่งนี้บอก
ใช่
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
หวานแล้วก็จะได้หวาน
โอเค แล้วก็เอาไว้
เพิ่มความหวานกันไปเลย
ใช่ค่ะ
ลูกเขยบ้านนี้เขาเลิศใช่ไหม
เลิกครับ
เขามองตากันอีกแล้วว่า
มีคนไป
อยู่ตรงนี้เหมือนแบบเหมือนเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้
เราอาจจะต้องถอยห่างนิดนึงค่ะเชฟ
ได้ค่ะเดี๋ยวผัดค่ะตอนนี้ผัด
ให้ละลายเลย
ใช่ผัดปกติอะค่ะบางสูตรเขาจะบอกให้ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ตั้งไฟเลยแต่อันเนี้ยค่ะให้ผัดก่อนเพื่อให้มันหอม
น้ำตาล
ใช่ค่ะใส่ไปเลย
โอ้โหน้องนุนิวก็คือให้กำลังใจน้องซีอยู่แบบใกล้ชิดไม่ห่างเลยน่ารักมากนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลแล้วพอเริ่มหอมนะคะใส่น้ำตาลใส่น้ำเปล่าลงไป
เปล่า
ใช่ค่ะ
น้ำเปล่าไปให้เล็กน้อย
ใส่แล้วก็คน ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณนูนิวค่ะช่วยปรุงนะคะมีตัวมะขามเปียก
ครับ ปรุงเหรอครับตายละตายละ ช่วยปรุงมันจะอร่อยไหม
อร่อยแน่นอน
น้ำมะขามเปียกอะไรเอ่ยมีรสหวาน
ใช่ใช่
ใส่เลย
ใช่ค่ะใส่ลงไปประมาณ2ช้อนก่อนค่ะ
2 ช้อนนะคะ
ใช่ค่ะตามที่จริงตัวเนี้ยปรุงตามรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำปลา
ปรุงรสเล็กน้อยด้วยน้ำปลานะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เติมน้ำปลาลงไป
น้ำปลา
ค่ะ
น้ำปลาใส่แค่ไหนคะเชฟ
ใส่
โอ้โห ท่าทางเขาได้เลย
เยอะไหมคะเมื่อกี้ดูไม่ทันเลย
อีกนานนะ
ใส่ไปนิดเดียวค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ใส่ไปนิดเดียวก่อน
โอ้ย
เพิ่มรสชาตินิด
ใส่เมื่อ
เอ้ยเดียว
เดียว
กี้ยังไม่เห็นเลย
เดียว
โอเค
แฟนคลับบอกว่าใส่น้ำปลายังไงก็ยังหวานอยู่ดีใช่ไหม
พอก่อนก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวชิมรสชาติค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะสำหรับการทำซอสมะขาม โอ้โห
อร่อย
แล้วเดี๋ยวชิมค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองชิม
เดี๋ยวลอง
ได้เลยว่ารสชาติเป็นระวังร้อนนะคะ
ให้น้องนุนิวนะคะ
อร่อยแบบตะโกนเหรอครับ
เดี๋ยวให้น้องนุนิวนะคะได้ตักซอสมะขาม
อ่า
ป้อนให้น้องซีของเราได้ชิมเล็กน้อยนะคะ
ก็ใช่ค่ะตักใช่ตักจากกระทะเลยค่ะเอา โทษเลยค่ะได้ไหมยากไหม
เอาช้อนตักจากในกระทะก็ได้จ้ะ
ระวังร้อนนะคะ
เป่าก่อนเล็กน้อยนะคะ
โอ้เยอะเยอะไปเยอะไปเดี๋ยว
นิวให้คำใหญ่อีกแล้วทุกคน
เยอะไปเดี๋ยวลวกไป
ปิดแค่ประมาณแบบพอมีรสชาตินะคะ
เปรี้ยวเลย
ใช่ค่ะ
ชอบกินคำใหญ่
อ๋อชอบกินคำใหญ่ๆด้วย
อุ้ย เป่าให้น้องซีหน่อยค่ะเย้ อุ้ยบอกเลยจิ้มจริงๆร้อนไหมคะไม่น่าจะร้อนแล้วค่ะน้องนุนิวเป่าให้น้องซีเรียบร้อยแล้ว
ไอ้กิน
ค้างไว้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 
แล้ว เป็นไงอ่ะ
โอเคค่ะอร่อยไหมคะ
เป็นไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเอา
หอมมะขาม
หอมมะขามเอาเค็มอีกไหมคะ
โอเคค่ะ
ๆโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วใช่ไหมคะโอเคนั่นแหละก็เท่านี้เรียบร้อยตัวซอสเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งจานกัน
โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องกระชับเวลาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
เอาไฟ
โอเคเอาไฟขึ้นนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ซอสมะขามของเราเรียบร้อยแล้ว
ร้อนร้อน ใช่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
ลำดับต่อไปค่ะเชฟ
ใช่เดี๋ยวอันนี้นะคะคือตัวที่เอาไปนึ่งเมื่อสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้เอาออกเลยค่ะ
อ๋อนึ่งมาแล้วเหรอครับ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
20 นาทีผ่านไปค่ะ20 นาทีผ่านไปนี่คือ
ไข่น่ารัก
โอเค
ตัวไข่ตุ๋นนะคะที่เรานำไปนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ สองปิ่นโตปิ่นใจของเรานะคะมีสองที่อันนี้ของคุณนูนิวนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ของคุณซี
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองท่านได้ตกแต่ง
ใช่
อาหารทั้งสองเมนูด้วยตัวเองค่ะตกแต่งตามสไตล์ที่หนูชอบได้เลยอยู่ที่การตกแต่งค่ะ
ใช่ อยู่ด้วยกันอันนี้ของ
สำหรับน้องนุนิวตกแต่งไข่ตุ๋นได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเราใส่ตัวครีมลงไปก่อนนะคะใช่
สวยโอ้ใช่ครับสวยมาก ยังแต่งไม่เสร็จเลยครับ
เมื่อกี้ไม่นับ เสียงดังปุ๊บเลย อ่ะ
ดีนะที่หล่นในปิ่นโต
ใช่ค่ะใส่ลงไปเลย
ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ใช้ตกแต่งตามใจชอบ
อยากจะตกแต่งเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะน้องนิว
แล้วก็ ค่ะเราเพิ่มไข่
อ๋อ
ได้ไหมลูก
ข้างไปใส่ได้เลยค่ะแล้วก็ราดซอส
ว่าได้ เป็น
ลองได้ไหม
ตัวอะไรไปแล้วไม่รู้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ตกแต่ง
ได้ไหม ได้เดี๋ยวเรามี ได้
ด้านหน้าไข่ตุ๋นของเราด้วยนี่ อาจจะใช้ช้อนแบบแตะลากๆเป็นรูปหัวใจก็ได้ค่ะลูก
ได้ค่ะ
ได้มาแล้วหัวใจหนึ่งดวงนะคะ
ไข่น่ารักมาก
ไข่กระปุกกระปิกมากเลยไข่นกกระทานะคะ
ไข่นกกระทา
ตอนนี้ต่างคนต่างแต่งตกแต่งนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะ ตักซอสราดได้ แล้วก็ด้านเป็นดอกไม้นะคะ ทั้งหมดทานได้นะคะใช้ตกแต่งใช่ใช้ตกแต่งได้เลย
ทานได้หมดเลย
อันนี้ที่น้องๆทั้งสองท่านกำลังตกแต่งจานอยู่เดี๋ยวเราจะมอบปิ่นโตนี้ให้กับสองท่านผู้โชคดีที่เราได้ประกาศรายชื่อไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มางานของเราแต่งชุดไทยแถมยังได้ถือปิ่นโตกลับบ้านสวยๆไปด้วย
ประมาณ2 ช้อน ราดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาตัวดอกไม้ตกแต่งด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะไข่ตุ๋นเดี๋ยวใส่ไข่ปลาด้านบนนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานมากขึ้น
วันนี้เราอาจจะต้องกระชับเวลาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ได้ มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีหัวใจแล้วหนึ่งดวงเรียบร้อยค่ะ
ตั้งแต่
อันนี้
นะครับ
ตักใส่ได้เลย
แล้ว
ผู้โชคดีของเรา
นะคะใช้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
และตอนนี้ลำดับต่อไปน้องนุนิวนะคะจะตกแต่ง
ใส่ ใช่ค่ะตกแต่งได้ตามชอบเลยใช่เลยค่ะขนาดไหน
ไข่ปลานะคะ ด้านบน
เขาว่าจะแต่งอย่างนี้
ตัวไข่ตุ๋นของเรา
โผล่ไปเลยเลยกัน
ไหน
ส่วนน้องฟีก็ถึงขั้นตอนในการตกแต่งนำดอกไม้ตกแต่งด้านหน้าเมนูอาหารปลาเก๋า
อันนี้มัน
ราดซอสมะขามนะคะ
อะไรเป็นตัวนี้เป็นไข่ปลาค่ะใช่เราเพิ่มแบบรสชาติให้เข้มข้นขึ้นด้วยไข่ปลาด้านบนตกแต่งให้สวยงามเป็นการตกแต่งด้วย
ถ้าใส่เข้าไปให้หมดเลยได้
คะใส่ทั้งหมดเลยใช่
คุณนุ้ยบอกว่าอยากใส่ทั้งกระปุกเลยค่ะ
ใส่อีกครับ
ใส่อีกใช่ไหม
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเมื่อน้องๆตกแต่ง
โอ้
อาหารทั้งสองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้น้องๆถ่ายรูปเมนูอาหารสักครู่เดียวนะคะ
อ่านไปแล้วอ่ะ
ได้ไหมคะ
เขาเรียกว่าอาหารแบบไหนแปลกใช่ครับ
ใช่
มาแล้วฝึกซ้อมการเป็นพ่อบ้านไว้ก่อน
ใส่ได้ค่ะ ใส่ด้านบนได้เลย
ซึ่งเดี๋ยวปิ่นโตของเรานะคะจะมี4ชั้น2ชั้นนี้จะเป็น2เมนูจาก2หนุ่มของเรา
ใช่ค่ะ
ก็ชั้นที่ 3จะเป็นข้าวอัญชันชั้นที่4จะเป็นขนมหวานมงคลค่ะ
แต่อันนี้ ไม่ได้เลย
พร้อมด้วยดอกมะลิหอมๆแบบนี้
อันนี้ดึงก้านได้นะคะถ้าก้านยาวไปดึงได้
สำหรับเมนูต่างๆที่น้องๆเห็นถ้าเกิดว่าอยากที่จะนำเมนูทั้ง2เมนูนี้ที่น้องๆทั้งสองท่านได้รังสรรค์เมนูพิเศษแบบนี้ก็สามารถหาซื้อวัตถุดิบได้ที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ของเราเลยนะคะ
ใช่
ว้าวใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยทั้งสองท่านแล้วค่ะขอเสียงปรบมือกับฝีมือการรังสรรค์สองเมนูพิเศษจากน้องซีน้องนุนิวด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
โชว์เลยค่ะและเดี๋ยวเชิญช่างภาพของเรานะคะได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กันก่อนค่ะ
อยากโชว์เลยครับ
ถือคนละ
เดี๋ยวให้น้อง นุนิวแล้วก็น้องซีถือคนละเมนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมองกล้องหลักตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ทีมงานของเราช่วยจับนะคะ
โชว์ยังไงดีครับ ครับ
ครู่เดียวนะคะ ตอนนี้เราอาจจะต้องกระชับเวลาขึ้นนะจ๊ะอาจจะขออนุญาตแฟนคลับทุกท่านด้วย
ว้าว อะไร
อันนี้ค่ะ
มองกล้องหลักก่อนนะคะ
ไหนอะ
เชิญค่ะแฟนคลับอาจจะเอียงให้แฟนคลับหน่อยไหมคะ
เอ่อ ได้ครับ
น่ารัก
ไหนอะ
เอียงร่วมกันไหมคะ
เอ ไม่ โอ้ย ครับ
เอียงเท่าที่สุดเอียงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ
อีกครับ
โอเค
หายไปแล้วอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะจัดใส่ปิ่นโตแล้วนะคะ
หายไปแล้วอ่ะ
นี่นะคะด้านล่างตัวปิ่นโต
โอเคค่ะตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงกระบวนการจัดเซตปิ่นโตปิ่นใจกันแล้วให้น้องๆทั้งสองท่านนะคะช่วยกันจัดปิ่นโตของเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โตปิ่นใจ นะคะเดี๋ยวใส่
ไม่ทราบว่าน้องๆทั้งสองท่านเนี่ยรู้จักปิ่นโตกันเป็นอย่างดีไหมตอนเด็กๆ
ได้ไหมคะ
เมื่อก่อน
เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อก่อนแม่ชอบทำ
ด้านล่างเป็นข้าวค่ะแล้วก็เดี๋ยว
ข้าวอัญชัน
ว้าวแล้วก็ตอนเด็กๆเนาะ
ใช่ค่ะเป็น ข้าวอัญชันค่ะแล้วก็ใส่เป็นปลาด้านล่างค่ะห่อหมกด้านบน
จะได้รับประทาน
ปลา
ค่ะใช่ค่ะต้องใส่ต้องเสียบอันนี้ด้วย มีตัวเหมือนสมัยเด็กๆเลย
ตัวล่างมาก ปลาแบบว่าไม่ได้ใช้นาน
ก็จะเป็นเมนูต่อไปก็จะเป็นปลาเก๋าราดซอส
ใช่ค่ะซอสมะขาม
มะขามนะคะโอเคใส่เลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นห่อหมกสองชั้นค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนู จากน้องนุนิวค่ะ
ครับ
ไข่ตุ๋นญี่ปุ่นสไตล์ไทยของเรานะคะ
ใช่ไหมคะ
และตอนนี้นะคะเรามีเมนูเป็นเมนูปลาเก๋าราดซอสมะขาม
แล้วก็ด้านบนค่ะเป็นขนม
เสิร์ฟพร้อมกับไข่นกกระทาแจกให้กับน้องๆด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานของเรา
ขอเปิดดูก่อน
อาจจะช่วยให้น้องๆนะคะ
อันนี้ดู แล้วก็เดี๋ยวเอาโลโก้ออกก่อน
เชิญหยิบได้เลยนะคะ
อ๋อมีสองฝั่ง
นำไปทานที่บ้านได้ ถามความรู้สึกน้องนุนิวเป็นไงบ้างลูก ได้ทำเมนูนี้ไปเป็นไงบ้าง
ผมอยาก
ก็ดันตัวนี้ลงไป
คะ แต่พี่ดิวช่วย
เรียบร้อยค่ะ
เออ
ได้ไหมคะ
อยากทานแล้วครับ
อยากทานเองแล้ว
รู้สึกอยากทานเองเลยน่าทานมาก
ดอกวันนี้หอมมาก
อันนี้ช้อนนะคะ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วย
ขอไปแต่
จัดเซตให้แบบ ตกผลึกเรียบร้อยกิจกรรมถัดไปเลยกับ meet and greet กระทบไหล่กันแล้วนะคะ
ฝั่ง
ผู้โชคดีสองท่านที่จะได้รับเซตปิ่นโตปิ่นใจจากน้องๆค่ะ ท่านแรกนะคะ เดี๋ยวขอเรียกรายชื่อเลยแล้วกันเนาะ ขอเชิญคุณย่าและก็คุณกิตติยา